สวัสดีค่ะ อาจารย์ต่ายนะคะ ดรพิมพ์ใจอุ่นบ้านนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการตีพิมพ์บทความวิจัยนะคะ ต้องขอบพระคุณทางผู้จัดเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะคะ แต่ในประเด็นที่จะขอมาร่วมแลกเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเติมด้วยในเรื่องของเทคนิควิธีการนะคะ จะทำยังไงให้ งานวิจัยได้ตีพิมพ์นะ แล้วก็รูปเล่มก็แล้วเสร็จไปในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ในเรื่องของ มีคำถามมาว่าเราจะเลือกงานวิจัยยังไงดีนะคะ ในประเด็นของการเลือกงานวิจัยว่าเราจะทำในเรื่องของรูปแบบไหนหรือเกี่ยวข้องกับ field ไหนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องกลับมามาถามตัวเองก่อนว่าเราจะนำวิจัยนั้นไปใช้ประโยชน์อะไรนะคะอาจารย์ ถ้าอาจารย์จะนำวิจัยนี้ไปใช้ในการขอตำแหน่งทางวิชาการแน่นอนที่สุดว่าจะต้องเป็นงานวิจัยที่อยู่ใน field ของเรานะคะ ยกตัวอย่างของอาจารย์ต่ายก็เป็นพยาบาลชุมชนนะคะ เพราะฉะนั้นงานวิจัยของอาจารย์ต่ายก็จะต้องอยู่ใน field ของพยาบาลชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ long term care นะคะ ในเรื่องของการ ดูแลกลุ่มคนไข้ เอ็น ซี ดี เป็นต้นนะคะ หรือในเรื่องของการจัดการตนเองของชุมชนอะไรประมาณนี้นะคะ หรือนะคะขึ้นอยู่กับความชอบของเรา สมมติว่าเรายังไม่ไม่ได้ขอ ตำแหน่งทางวิชาการ แต่ว่าเราอะชอบทำวิจัยในใน field นั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างของอาจารย์ต่ายก็จะชอบในเรื่องของกลุ่ม เอ็น ซี ดี ในเรื่องการปรับพฤติกรรม เราก็ทำวิจัยในเรื่องนั้นๆนะคะ ทีนี้พอเราชอบแล้วเราทำวิจัยในเรื่องนั้นๆบ่อยๆเข้า มันก็จะเกิดเป็นความเชี่ยวชาญ ถ้าเกิดอาจารย์ทำในใน field ของตัวเอง มันก็จะยิ่งดี มันก็จะตอบโจทย์ไปในหลายๆเรื่องไปเลยนะคะ หรือ เป็นงานวิจัยที่อยู่ในภาระงานหนึ่งก็คือการเรียนการสอน อันนี้ก็เป็น the must ที่เราต้องทำนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาการเรียนการสอน หรือเป็นงานวิจัยที่อยู่ในงานสองของเรานะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องทำเหมือนกันนะคะนะคะ ในส่วนส่วนต่อไปเมื่อเราได้ได้เรื่องที่เราต้องการทำวิจัยละนะคะ เราก็จะต้องเสนอโครงร่างนะคะ ทีนี้ในแผนของการทำวิจัยเนี่ย มันจะต้องสอดคล้องกับ ระยะเวลาในการทำวิจัยของเรานะคะ ยกตัวอย่างของอาจารย์ต่ายเนี่ย เรามักจะตัวตัวเองเนี่ยมักจะทำวิจัยในช่วงของการที่จะเอานักศึกษาลงไปฝึกในชุมชนนะคะ เพราะฉะนั้นการเสนอโครงร่างของตัวเองเนี่ยก็จะต้องเสนอตั้งแต่ต้นปีการศึกษานะคะ แล้วกว่าที่เราจะผ่าน ไอ อาร์ บี ได้มันก็จะมีการแก้ไขอยู่หลายรอบนะคะ แล้วก็ ช่วงไทม์ไลน์ก็น่าจะแล้วเสร็จก่อนที่เราจะลงไปนิเทศงานนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้วางแผนเก็บข้อมูลวิจัยให้แล้วเสร็จเพราะฉะนั้นการวางแผนนะคะในการนำในในการเสนอโครงร่างอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะจะต้องสอดคล้องกับระยะเวลาของการทำวิจัยด้วยนะคะ ในส่วนของการวางแผนการ เก็บข้อมูลนะคะพอหลังจากที่โครงร่างเราผ่าน ไอ อาร์ บี เรียบร้อยแล้วเนี่ยในช่วงของการที่เราจะไปเก็บข้อมูลมันจะมีช่วงช่วงอยู่ระยะเวลาหนึ่งนะคะหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องไปรีวิวบทที่สองนะคะการรีวิวบทที่สองเราก็อาจจะต้องมีตัวช่วยมีน้องๆมาช่วยเราในการพิมพ์ด้วยนะคะซึ่งเราอ่ะก็มีภาระงานหลายอย่างอาจจะต้องไปเรื่องของการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะอาจจะต้องหาผู้ช่วยนะคะในการมาพิมพ์งานให้เรานะคะสำหรับบทที่สองแล้วก็ก็เตรียมเรื่องของเครื่องมือไว้นะคะ เมื่อ ช่วงของการที่เราลงไปเก็บข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ขาพออาจารย์เก็บข้อมูลวิจัยเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งมาทำในในส่วนของบทที่สี่นะคะผลผลการวิจัยนะคะในช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงสำคัญที่อาจารย์จะต้องหาหาวารสารลงนะคะอาอาจารย์ มีหลายท่านว่าทำไมเราไม่ติดต่อตั้งแต่แรก ก่อนก่อนที่เราจะเริ่มทำ วิจัยล่ะคะมันมีวารสารประมาณสักหก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราติดต่อไปปั๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจารย์ submit มาได้เลยเพราะฉะนั้นในมือของเราเนี่ยก็จะต้องมีงานแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเขาให้เราลงเลยเขาก็ต้องให้เรา submit ไปเลยอันนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ควรที่จะมีงานวิจัยที่ เก็บรวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วถึงจะติดต่อนะคะอันนี้เป็นเป็นประสบการณ์ตัวเองเบื้องต้นนะคะแล้ว ทำอาจารย์ต่ายทำไมไม่ให้ยังไม่ให้ไปเขียนในของตัวเองล่ะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา วารสารเราตกลงว่าเราจะลงของวารสารอะไรเนี่ยเราจะต้องทำให้มันตรงตาม format ของวารสารเพราะฉะนั้นอาจารย์จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำงานซ้ำซ้อนนะคะ ในเรื่องของการติดต่อวารสารเนี่ยค่ะอาจารย์คะถ้าเป็นคนที่หลายหลายคนที่เขาเคยเคยลงวารสารไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมี connection กับวารสารต่างๆอาจจะมีไลน์ส่วนตัวของทีมบรรณาธิการอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายในการติดต่อนะคะแต่ว่าสำหรับอาจารย์บางท่านที่ นานๆจะลงทีอะไรเงี้ยนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองเนาะที่ตอนที่เรายังไม่ไม่ได้ลงวารสารบ่อยนักเนี่ยเราก็จะ สอบถามอสอบถามอาจารย์ท่านอื่นที่ที่อาจารย์มีประสบการณ์ในการลงวารสารนะคะว่าอาจารย์มีวารสารอะไรแนะนำให้เราบ้างนะคะแต่ละวารสารที่อาจารย์แนะนำนะเป็นยังไงเพียเป็นยังไงบ้างเข้มข้นไหมอะไรเงี้ยนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยติดต่อไปนะคะพออาจารย์คะถ้าถ้าอาจารย์ได้ รายชื่อวารสารที่อาจารย์จะลง แล้วเนาะอาจารย์ก็ติดต่อไปนะคะแล้วก็ถามเขาว่าเราเรื่องของเราเนี่ยเป็นเป็นเรื่องประมาณนี้เราจะได้คิวในการลงวารสารน่ะในช่วงของเดือนไหนปีไหนนะคะอ่าพอถ้าสมมติว่าเขาบอกเราว่าอาจารย์จะได้คิวนู่นปีหกหกปลายปีอะไรเงี้ยอาจารย์อย่าเพิ่งปฏิเสธเขานะคะอ่า ให้ไปติดต่ออีกวารสารหนึ่งนะคะแล้วก็ลองดูซิว่าวารสารไหนที่เราสามารถที่จะตีพิมพ์ได้เร็วที่สุดแล้วก็ภายในเวลาที่เราสามารถจัดการการเขียนบทความได้ได้ด้วยนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีการบริหารจัดการเวลาด้วยเนาะพอเรา ได้วารสารที่เราจะตีพิมพ์แล้วนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์ก็ต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของวารสารเขาเนาะเขาก็จะมี format รูปแบบในการเขียนบทความวิจัยของเขาเราก็จะต้องทำบทความของเราให้ล้อตาม format ของเขาทุกประการนะคะวิธีที่จะทำให้อาจารย์เข้าใจมากยิ่งขึ้นก็คือ กลับไปดูบทความที่คล้ายๆกับงานวิจัยของเรานะคะที่ตีพิมพ์ในวารสารนั้นๆนะคะอาจารย์ก็เอามาอ่านเลยจะได้เข้าใจ format นะคะการทำตารางการอภิปรายผลอะไรเงี้ยจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็อาจารย์ก็มาเขียนในส่วนของบทความของตัวเราเองเลยนะคะทีนี้พอตอนที่เราเขียนบทความวิจัยเนี่ยบทที่สี่บทที่หนึ่ง หนึ่งกับสามเนี่ยแน่นอนมันอยู่ในโครงร่างแล้วก็อยู่ใน งานวิจัยของเราแล้วนะคะพอบทที่สี่เนี่ยในส่วนของบทที่สี่ ผลการดำเนินการวิจัยอภิปรายผลข้อเสนอแนะอาจารย์เขียนตาม format ของ ของบทความเขาเลยนะคะของทางบทความของ ของแต่ละแต่ละวารสารไปเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะอาจารย์คะ เมื่ออาจารย์เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะให้อาจารย์ลงในในเว็บไทโจนะคะถ้า ถ้าอาจารย์มีประสบการณ์ในการลงก็อาจจะง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าไม่มีประสบการณ์ในการลงเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะแต่ในแต่ละวารสารเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือในการลง submit อะค่ะในการลงทะเบียนเพื่อที่จะตีพิมพ์เนาะมันจะมีคู่มือในการลงไทโจนะคะให้ขั้นตอนที่หนึ่งทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์มีปัญหาซึ่งมันก็จะค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเล็กน้อยอาจารย์ก็อาจจะปรึกษาทีมวิจัยนะคะได้นะคะแล้วก็พออาจารย์ลงเข้าไปในไทโจเสร็จเรียบร้อยเอ่อมีบางวารสารก็จะใจดีหน่อยนะคะทางบรรณาธิการเนี่ยเขาก็จะช่วยลงให้เรานะคะอันนี้พอเราลงในฐานข้อมูลของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย submit เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อาจารย์ก็กลับมาทำ อย่าเพิ่งกลับมาทำนะคะช่วงนี้เราก็จะรอรอ peer ในการอ่านบางวารสารเนี่ยใช้เวลานานมากนะคะ เกือบเป็นเกือบครึ่งปีก็มีอาจารย์ก็อาจจะต้องตามตามบรรณาธิการหน่อยเนาะพอเขาตอบเรามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยบอกว่าอ่า peer อ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ต้องหาเขาเรียกหาวันให้ดีเนาะทำใจให้สบายในตอนที่เราจะเปิดดูว่า peer แก้ไขอะไรเรามาบ้างนะคะตอนที่เราเปิดดูเนี่ย peer จะมีสามคนใช่ไหมคะเราก็อ่านคร่าวๆก่อนว่า peer แต่ละท่านเนี่ย คอมเมนต์อะไรมาบ้างปรับอะไรมาบ้างอาจารย์เลือก peer ที่ให้อาจารย์แก้ไขมากที่สุดแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลมากที่สุดเป็นตัวตั้งต้นในการแก้ไขเนาะเราก็จะแก้ไขตาม peer ที่เขาเสนอแนะมาในพออาจารย์แก้ไขตาม peer ท่านแรกในหัวข้อไหนอาจารย์ก็ลองมาเช็ค peer ท่านอื่นว่าในหัวข้อเนี้ย peer ท่านอื่นให้แก้ไหมเราก็จะได้แก้ไปพร้อมกันแต่ว่าเราจะต้องมีตัวตั้งต้นหนึ่งฉบับนะคะ มันจะทำให้ง่ายต่อการแก้ไขเนาะพออาจารย์แก้ไขเสร็จเรียบร้อยตาม peer เนี่ยนะคะอาจารย์ก็ส่งกลับไปให้วารสารเนาะทีนี้ทางวารสารเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะไปพรูฟอีกทีหนึ่งนะคะบางวารสารเนี่ย ตัวบรรณาธิการอาจจะกลายมาเป็น peer คนที่สี่ก็ได้นะคะอาจารย์ก็จะจำไว้เลยว่าอ๋อมีวารสารไหนบ้างที่มี peer สี่คนอาจารย์ครั้งต่อไปเราก็อาจจะเลี่ยงไปวารสารฉบับอื่นแทนก็ได้นะคะ สำหรับหลังจากที่มีการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมจะตีพิมพ์นะคะเขาก็จะส่งมาให้เราพูดอีกรอบนะคะเมื่อวารสารของเราเอ่อเมื่อบทความของเราเนี่ยได้อนุมัติในการลงวารสารแล้วนะคะอาจารย์คะบทที่ สี่ที่ห้าอาจารย์ก็ตัดมาเลยค่ะตามที่เราเขียนในวารสารเลยเอามาลงในรูปเล่มวิจัยนะคะเพราะฉะนั้นในในรูปเล่มวิจัยกับบทความวิจัยของเราเนี่ยจะจะแล้วเสร็จไปในเวลาที่ไล่เลี่ยใกล้เคียงกันนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในส่วนตัวของตัวเองที่ที่ตัวเองใช้ ในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะทีนี้ใน ในเรื่องของการ ทำวิจัยเนี่ยนะคะก็ก็อยากจะบอกไปทาง ผู้บริหารนะคะว่าการลาทำวิจัยเนี่ยมีประโยชน์มากเพราะว่าในส่วนของเวลาในการทำวิจัยค่อนข้างค่อนข้างใช้เวลาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าอาจารย์อนุญาตให้ลาทำวิจัยก็จะเป็นประโยชน์อย่างสูงกับกับผู้วิจัยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะอาจารย์ต่ายก็ได้มาแชร์แลกเปลี่ยนนะคะซึ่งคาดว่าจะมีประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยกับทุกๆท่านนะคะที่รับฟังนะคะแล้วก็ <coughs> งานวิจัยเนี่ยเป็นพันธกิจของเราที่เราต้องทำเนาะเป็นอาจารย์ก็ต้องทำวิจัยเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องหา บริหารจัดการเวลาให้ได้นะคะในที่ที่เราจะต้องมีมีการทำวิจัยไปด้วยทำงานการเรียนการสอนไปด้วยนะคะบริการวิชาการไปด้วย ส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะอาจจะมีงานมากหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองในการที่จะทำงานวิจัยนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการบริหารเวลาให้ให้งานวิจัยเราแล้วเสร็จตามแผนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะในการผลิตผลงานวิชาการนะคะสวัสดีค่ะ